นั่นคุณแม่ผม ส่วนนี้อังกูลน้องชายของผม และนี่การตาน้องสาวของผม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับ นี่
ฉันอยากได้ยินเมียแกแนะนำตัวเอง พูดได้ไหม หรือว่าเป็นใบ้
คุณแม่ครับ
ทำไม หรือว่าแกต้องคอยดูแลทุกอย่าง แม้กระทั่งชื่อตัวเองก็พูดไม่เป็น
ดิฉันชื่อเอรินค่ะ
เอาล่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ฉันขอพูดกับเธอในฐานะที่ฉันเป็นแม่ของอาคล้าว แล้วก็ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ การที่เธอได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะลูกชายฉันรักเธอ ถ้าเธอฉลาด รู้จักวางตัวว่าอะไรควรไม่ควร เธอก็จะอยู่ที่นี่ได้อย่างสุขสบาย มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นว่าที่นี่เป็นขุมทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติให้เธอกอบโกยแล้วก็ ฉันไม่เอาเธอไว้แน่
คุณแม่ครับ
อดทนหน่อยนะ สักปีเป็นไง
ปีหนึ่งหมายความว่ายังไงล่ะคะ
ก็เวลาที่เธอจะทนอยู่ในบ้านหลังนี้ไง
นานไปมั้ง หน้าใสๆแบบนี้เนี่ย สัก6 เดือนก็เก่งแล้ว
ขอโทษนะคะ ที่คุณอังกูลกับคุณการตาไม่พอใจดิฉัน เพราะคิดว่าดิฉันจะมาแย่งในสิ่งที่ควรจะเป็นของพวกคุณหรือเปล่าคะถ้าใช่คงต้องบอกว่าสบายใจได้ค่ะ ที่ดิฉันแต่งงานกับคุณอาคราว เพราะว่าดิฉันรักคุณอาคราว ไม่ได้อยากจะมาแย่งของของใครค่ะ
เมื่อก่อนฉันก็พูดแบบนี้แหละอ้าวตายจริงนี่คุณแม่ไปแล้วเหรอเนี่ยอุตส่าห์รีบมาเลยไม่ได้ดูอะไรสนุกสนุกซะเลย
ตายทองคุณมาทำไมเนี่ย
ฉันก็จะมาอวยพรให้กับสะใภ้คนใหม่ของบ้านเลิศวลาไงคะ
ดีจังเลยอ่ะ สะใภ้คนเก่ามาอวยพรให้สะใภ้คนใหม่ แต่ว่าอวยพรอะไรดีอ่ะ แต่ไม่ว่าจะอวยพรอะไรก็ตาม จุดจบของสะใภ้บ้านนี้ ก็คงไม่ต่างกัน
อย่าไปสนใจเลย ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เธอเพิ่งแต่งงานกับอาคลาว คงยังไม่รู้ว่าอาคลาวเขาชอบอะไรที่ มันเรียบๆแต่น่าค้นหา แล้วชุดนอนแบบนี้ ก็เป็นชุดนอนแบบที่เขาชอบ
ผมจะชอบไม่ชอบอะไร คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ทำไมล่ะคะฉันก็หวังดีนี่คะ เผื่อเรื่องบนเตียง มันจะช่วยให้เธออยู่กับคุณไปได้นานๆถ้าเธออยากรู้ว่าอาคลาวชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ปรึกษาฉันได้นะ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเลขได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ